แชร์เชื่อมช่วย รวมพลังเราทำได้เอ
เราผู้ว่าทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดต้องไปประชุมที่ที่เชียงใหม่กันถึงสองครั้ง นครสวรรค์นี่เป็นโจทย์ โจทย์จังหวัดแรกเลย อันดับหนึ่งเลย
ธิร่วมพัฒนาพิจิตรซึ่งได้รับการดำเนิน
เอาไปเอาไปใช้ที่ที่ตรงนี้ เราพยายามในกลุ่ม งบประมาณที่รัฐเคยสนับสนุนมากับ
หน้าที่ผมเนี่ย เอาสิ่งที่
ความไม่เข้าใจของ
เป็นกระดาษ เป็น
อ้อยเนี่ยบางทีก็ติด ที่น้ำ
เห็นไว้เลยครับว่าเงินหนึ่งร้อยนี้ต้องให้ชาวไร่เจ็ดสิบบาท
อย่างวันนี้เราทำไป
แต่เรายังมีผืนดินที่เป็นทองคำ เรามีทุนเดิมของสุวรรณภูมิเนี่ยจะเป็น
มือใช่ไหมพี่แต่ปลบทำไมก็ยังสงสัยครับ สองครั้งครึ่ง เอามือครับประกบไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาลงพี่
แล้วก็โดยเฉพาะท่านประธานสภาเกษตรทุกจังหวัดท่านหัวหน้า
เชื่อมช่วย
แปดเก้าแปดห้าเนี่ย แชร์เชื่อม ใช่ไหมครับแปดสิบห้าวันผมไม่เกี่ยว นั่นคือข้อดี
พื้นที่ เกือบจะ ว่าไม่เอาอะไรไม่เอาผู้บ้าน
ครับ ตามที่เราทราบเนาะ ปัญหาปัจจุบันเนี่ย มันมีสภาวะโลกร้อน เป็นปัจจัยหลักตั้งแต่ต้นนะครับสภาวะโลกร้อนเนี่ยมันก็มีอยู่หลายสาเหตุที่เราทราบกันดี ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นจำเลยของสังคมก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเผา ในเขาเรียกว่าในส่วนของ ส่วนเหลือใช้ในส่วนของภาคการเกษตรทั้งฟางข้าวทั้งตอซังข้าวโพดหรือใบอ้อยสิ่งเหล่านี้แหละนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นว่ามันเป็นเขาเรียกว่าปัญหาทางสังคมอยู่ที่เราเห็นภาพเพราะฉะนั้นในส่วนของสภาเกษตรกรเนี่ยที่มาร่วมขับเคลื่อนเนี่ยนะครับก็คือเราพยายามจะสื่อถึงว่าตัวพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สิ่งต่างๆที่จะมาแก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้ได้อย่างเช่นเราก็เห็นว่าวันนี้ในการจัดนิทรรศการเนี่ยมีหลายส่วนที่เราพยายามจะทำเรื่องจุลินทรีย์ในการช่วยย่อยเพื่อจะมาทดแทนในการที่จะเผาให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่ง การเผานั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนะครับการเผานั้นเหมือนว่าเราทำลายอินทรีย์วัตถุที่ทำให้อินทรีย์วัตถุในดินนั้นจะลดน้อยลงไปในขณะที่เกิดจากสภาวะการเผาแล้วก็จุลินทรีย์ที่มันมีมีชีวิตอยู่ในดินเนี่ยก็จะสูญเสียไปด้วยนะครับซึ่งในส่วนของสภาเกษตรกรเนี่ยมีหลายๆจังหวัดนะครับที่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาอย่างเช่นของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องการทำนาแบบล้มตอซังซึ่งลดกระบวนการการเผาแล้วก็กระบวนการการใช้พลังงานต่างๆในการทำรอบของทำนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะมีรูปแบบของการนำฟางข้าวที่เราเหลือจากการใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับเอามาทำเห็ดฟางเอามาทำเห็ด ทุกชนิดนะครับที่เกิดจากฟางข้าวเดี๋ยวก็จะมีบูธของเพชรบูรณ์ที่เห็นภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับก็ได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาจัดนิทรรศการแล้วมาทำให้เราเห็นว่าตรงนี้แหละนะครับซึ่งผล ประโยชน์พลอยได้จากสิ่งที่เหลือใช้จากจากภาคการเกษตรเนี่ยได้นำมาใช้ ต่อเขาเรียกว่า มูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับ
จริงๆแล้วก็มีมีหลายเป้าหมายนะฮะ เป้าหมายในส่วนของสภาเกษตรเนี่ยเราเราคิดว่า เกษตรกรเนี่ยเป็นจำเลยสังคมในเรื่องฝุ่นควัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงพยายามพลิกบทบาทนะฮะให้พวกเขาเนี่ยรวมตัวกัน เพื่อที่จะทำให้สังคมเห็นว่าพวกเขาเนี่ยนะครับอยากที่จะเป็นแนวร่วมกอบกู้สังคม เปลี่ยนจากจำเลยสังคมเป็นแนวร่วมกอบกู้สังคมอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะรวมคนเนี่ยทุกภาคส่วนได้เพราะเป็นเรื่องของ ภัยพิบัติรูปแบบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราจึงใช้เป็นจุดนัดพบ ระหว่างกองทุนที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องลดโลกร้อนให้มาเจอกัน เราคิดว่ากลุ่มกองทุนเนี่ยเป็นกลุ่มกองทุนที่มีพลังถ้ารวมตัวกันได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ภาคประชาชนเนี่ยจะเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สองวัตถุประสงค์ครับ ตรงตรงนี้ผมคิดว่าการรวมกลุ่มเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเรามีการรวมกลุ่มเหนียวแน่นมีการรวมกลุ่มที่หลากหลายมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย การยกระดับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองแต่ขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกแหละการยกระดับมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าภาคประชาชนไม่มีงบประมาณสนับสนุน ภาครัฐไม่เข้าใจนะภาควิชาการไม่สนับสนุน มันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้คอนเซปต์ว่าเป็นห้านิ้วเปลี่ยนโลกก็คือห้าภาคส่วนเนี่ยจะต้องมาทำทำงานร่วมกันเข้าใจกันสานพลังกันครับ